อ่ะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้อยู่กับเกม Special Force นะครับ Special Force หนึ่ง นะ หรือ เอส เอฟ หนึ่ง นั่นเอง นี่มีโปรโมชั่นนะครับ True for You อ่ะเดี๋ยวผมขอลดเสียงเพลงนิดหนึ่งอ่า True for You นะ ก็จะได้ปืนของเดือนเอ่อกุมภาพันธ์นะครับ True for You นี่ก็จะเลือกได้หนึ่งกระบอกนะครับ มีเอ่อปืนอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ แล้วก็ เอ็ม สี่ มอสูแล้วก็เนี่ย ปืนเอ่อไหนวะ เนี่ยปืนเนี่ย อ่าเป็นลายสีทองเหมือนกันนะ เป็นวาเลนไทน์ครับ แต่วันนี้ก็มีของแถมเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง มา นี่สิบลูก แล้วก็อันนี้อีกห้าลูก เราเปิดชุดเล็กก่อน ไปครับ พันห้ากับคูณสอง พันห้ากับเปลี่ยนเอ่อช่องอาวุธ สามพันกับ อือหือ เป็นเป้า หนึ่งพันกับ double up หนึ่งพันกับพางยศ ห้าร้อยโอ้โห วี ไอ พี ไปครับ หนึ่งพันกับพางยศ หนึ่งพันกับ อือ headshot บวกห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันกับ headshot บวกห้าเปอร์เซ็นต์อันสุดท้ายครับ ไปครับ สามพันกับ อืม มาครับ มีปูมันใหญ่พันห้ากับ double up หนึ่งพันโอ้ color name สีชื่อ พันห้ากับ บวก headshot พันห้ากับพังยศอันสุดท้ายครับ ไปครับ พันห้าพังยศ โอ้โห มา แล้วก็มีนี้ให้ด้วยนะ ห้า ห้าชิ้น ไปครับ ห้าชิ้นเลยครับ ได้ปืนไหม ได้ปืนไหม เอ้ย ปืน ตุยกูได้ปืนตุย
ปืนอะไร
เหมือนที่มึงได้ไวกาโม เอสเค
ไอ้เหี้ยปืนสไนนะ
เออ แต่กูได้หมื่นเดียว สัตว์เอ้ย แจมแมวแจวเรือ นี่
ก็คุ้มอ่ะ ว่าแพ็คเหี้ยเนี่ยคุ้มที่มันให้
นี่ปืนนี้ อ่ะ เงินก็ได้มาทั้งหมดนะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ เอส พี อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อี เอส เค